สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 มกราคมนะครับเป็นวันที่ 3 ที่ผมรู้ตัวว่าผมติดเชื้อโควิดนะฮะอาการทางกายทุกอย่างปกติหมดครับบอกตรงแต่วันนี้อาการทางสมองอาจจะแย่นะฮะพอเป็นมา2 วันเนี่ยก็ รู้สึกว่าเป็นห่วงคนรอบข้างมากกว่าครับเป็นห่วงคนรอบข้างแล้วก็มีการ ได้ยินมาว่าเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ค่อยสบายใจที่ว่าเรารักษาตัวอยู่ที่บ้านยังไม่มีการ พ่นยาฆ่าเชื้อนี่นู่นนั่นละ หลายๆอย่างครับเพื่อความสบายใจนะฮะและอย่างหนึ่งที่สปสช.บอกว่าจะส่งยาส่งเวชภัณฑ์มาให้เนี่ยมันก็เกิน48ชั่วโมงละมันเกินมาเยอะละผมมีความรู้สึกว่าผมไม่รอดีกว่า ผมโทรไปก็บอกว่าดำเนินการจับคู่ให้อยู่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคู่นี้มันจับมันยากแค่ไหนนะครับก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้ผมโทรไปโรงพยาบาลในสิทธิประกันสังคมของผมก็คือโรงพยาบาลนครปฐมนะครับเขาบอกว่า สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์รักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือศูนย์กักตัวได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผลตรวจ ATK ของเราเนี่ยเขายังไม่รับว่าเป็นการยืนยันผลนะครับเขาให้ไปตรวจ PCR ที่นั่น ซึ่งผมก็กำลังเดินทางไปอยู่ตอนนี้ในกรณีที่เป็นนะครับซึ่งมันก็คือเป็นนั่นแหละ 100% ผมคิดว่าผมยังไงก็เป็น 100% พรุ่งนี้ เราไปตรวจวันนี้นะครับผลมันจะออกประมาณพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ถ้าเป็นผมก็เก็บเสื้อผ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลยเพื่อความสบายใจของทุกคนแล้วก็เพื่อความสบายใจของเพื่อนบ้านด้วยนะฮะก็คืออย่างที่บอกครับอาการทางกายมันไม่เป็นหรอกครับแต่อาการทางสมองเนี่ยมันเครียดฮะเครียดกับไอ้เรื่องคนอื่นมากมายเนี่ยนะฮะ เยอะแยะมากมายสปสช.ก็แจ้งว่าจะส่งนี่นู่นนั่นมาพอโทรไปผมก็ต้องมาตอบคำถามเดิมๆทุกทีทุกทีเนี่ยมันก็เบื่อ กับไอ้ได้แลกมากับคำตอบที่ว่ากำลังดำเนินการโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้ในการเบื้องต้นช่วยตัวเองก็คือ ผมไปตรวจ PCR ที่นู่นดีกว่านะฮะ ไม่เสียตังค์เสียทองด้วยผลออกมาพรุ่งนี้เป็นแต่วันนี้ผมตรวจเสร็จผมกลับมาบ้านผมก็เก็บเสื้อผ้าเลยไปอยู่ที่นู่นดีกว่าสบายใจสบายหูด้วย นะฮะเดี๋ยวผลเป็นยังไงจะแจ้งให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วเบื่อก็ข้ามๆไปนะครับผมก็ทำเป็นสตอรี่ของผมไว้เผื่อว่าผมไปรักษาอะไร 3-4 วันผมตายผมจะได้ให้ลูกผมให้ดูแล้วกันว่าเนี่ยมัน
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมแจ้งว่าผมจะต้องมาตรวจ RT-PCR ซ้ำที่โรงพยาบาลนครปฐมนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วได้ยามากินด้วยใช้เวลาเบ็ดเสร็จมาที่นี่ก็ประมาณ45นาทีถึง50นาทีนะครับ ก็มาแจ้งความจำนงเขาว่าผมไม่อยากจะกักตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกและดูเหมือนจะเป็นภาระของคนอื่นด้วยก็เลย เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่าให้มาทำ RT-PCR ที่โรงพยาบาลนี่คือใช้ผมสิทธิประกันสังคมของผมอะผมเลือกที่โรงพยาบาลนี้นะฮะโรงพยาบาลนครปฐม ผลตรวจจะแจ้งภายใน 24 ชั่วโมงเขาบอกว่าพรุ่งนี้เช้าจะแจ้งผ่านโทรศัพท์กรณีนะฮะกรณีถ้าเกิดผมเป็นให้ผมแจ้งทางอนามัยแถวบ้านซึ่งก็คืออนามัยมหาสวัสดิ์ซึ่งเมื่อกี้คุณหมอโค้กเขาชื่อคุณหมอโค้กก็โทรมาก่อนหน้านี้แล้วแหละผมมีแจ้งความจำนงเข้าไปละ หมอโค้กบอกว่าถ้าเกิดติดขึ้นมาก็เอาคนที่บ้านไปตรวจก็คือมีเกตกับแฟนเกตที่อยู่กับผมนะฮะให้ทำการตรวจซ้ำแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาพ่นยาที่บ้านเพื่อความสบายใจนะครับแล้วตัวผมเองนั้นก็ถ้ากรณีที่ติดซึ่งผมคิดว่าก็ติด 100% อยู่แล้วแหละก็อาจจะต้องไปอยู่สถานที่กักตัวอาจจะเป็นโรงพยาบาลหรือจะอะไรก็แล้วแต่ถึงตอนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเอาเป็นว่า ก็ เป็นอีกระดับหนึ่งละซึ่งดีกว่าเฮ้ยผมนอนรอสปสช.อยู่ที่บ้านซึ่งจนป่านนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาหรือมียามาให้อะไรเลยเนี่ยผมมาที่โรงพยาบาลอย่างน้อยที่สุดอะผมยังได้ยาไปประทังชีวิตผมทั้งที่ผมไม่เป็นอะไรก็จริงแต่ที่นี่เขาก็ยังถือว่าเอาใจใส่ผมดียังสอบถามอะไรผมบ้างผมยังมีความรู้สึกว่าผมยังได้เข้ามาอยู่ในระบบบ้างดีกว่าให้ผมนอนเฉยๆอยู่ที่บ้านซึ่งผม ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจต้อง โอ้ยขอโทษทีโทรศัพท์หล่นก็อาจจะต้องไปรักษาตัวอยู่ตามสถานที่กักกันน่าจะได้เป็นทางออกที่ดีที่สุดจะใช้เวลากี่วันอะไรนั้นคุณหมอก็บอกว่าแล้วแต่อาการของคนป่วยบางคน 3-4 วันเดี๋ยวนี้เขาก็กลับบ้านแล้วก็มีนะฮะเดี๋ยวก็รู้แต่ถ้าโชคดีพรุ่งนี้ผลตรวจออกมาผมไม่ติด วันจันทร์ผมไปทำงานเลย ไอ้วันอังคารผมไปทำงานเลยนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบอีกทีนึงแล้วกันนะครับวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆร้อนด้วยเดี๋ยวกลับไปบ้านกินยานอนพักผ่อนดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับหลายๆคนที่โทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายอ่ะผมต้องขออภัยด้วยนะครับเข้าใจว่าทุกคนเป็นห่วงครับแต่เวลาคนไม่สบายอ่ะไม่รู้ว่าจะง่วงตอนไหนอยากหลับตอนไหนก็หลับนะฮะต้องขออภัยทุกคนด้วยขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ